หวาดเสียวครับ
เอ้ยระวังนะเฮ้ยเจออะไรพี่โฟล์คบอกมาก่อน
สไลเดอร์
เฮ้ยไหนไหนไหนตรงไหนโอ้โห เอ้าพี่โฟล์คพร้อมลงมายัง
พร้อมแล้วครับ
อุ้ยสไลเดอร์ยาวมากเลยครับลงมาเลยเว้ย
พี่โฟล์คต้องกล้าหาญ
ว้าวว้าย เอานะไปยังพร้อมไปยัง ไปเลย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆ
D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เฮ้ย พี่โฟล์ค
ฮะ
พี่โฟล์คพวกเรามาอยู่แถวนี้ได้ยังไงอะ
โฟกก็ไม่รู้เหมือนกันพี่โฟกก็งงงเนี่ย
เออเดี๋ยวนะที่นี่อ่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ยโฮ้ย นี่นี่เราลงมาจากสนามเด็กเล่นเลยเหรอคะพี่โฟล์ค เฮ้ย แปลกจังเลยเราออกมาจากถ้ำนี้ได้ยังไงเนี่ยเอางี้ละกันพี่โฟล์ค มามาว่าเราไปเดินบริเวณรอบๆแถวนี้ดีกว่าเผื่อมันมีอะไรให้เราเล่นอีกนะ
โอเคครับ
ไปไปกันเลย
ไปกันเลย
โอ้โหมีที่ปีนป่ายด้วยเหรอ โอ้อะอ่ะข้ามาข้ามาอย่าให้ตกพื้นนะ พี่โฟกจะตกพื้นหรือเปล่าเว้ยเป็นทาซานแล้วนะพี่โฟก เอาพี่โฟกข้ามสีแดงมาได้ปะ เออจับได้แล้ว ว้าวพี่โฟกตรงนี้มีที่ปีนเขาด้วยอ่ะ พี่โฟกลองปีนไปดิพี่โฟกปีนถึงเปล่าอ่ะ ไปเลยไปเลย พี่โฟกบอกม้าหน่อยนะว่าข้างบนน่ะมันมีอะไร
เนี่ยครับน้ำก็ตามขึ้นมาเลย
เอาตามไปตามไป ปีนไปเลยครับ สูงไหมพี่โฟก
สูงมาก
หวาดเสียวเปล่า
หวาดเสียวครับ
เอ้ยระวังนะ เฮ้ยเจออะไรพี่โฟกบอกมาก่อน
สไลเดอร์
เฮ้ยไหนไหนไหนตรงไหนโอ้โห เอาพี่โฟกพร้อมลงมายัง
พร้อมแล้วครับ
อุ้ยสไลเดอร์ยาวมากเลยครับลงมาเลยว้าว อุ้ยตรงนี้ก็มีทางขึ้นเหมือนกันเหรอพี่โฟก
ไปครับ
อุ้ยมันเป็นบ้านใครเนี่ยบ้านร้างหรือเปล่า อืม
เฮ้ยมีผี
อุ้ยมีจริงเปล่าเฮ้ยระวังนะ เอาเราก็มาทางเดิมแล้วนะลงสไลเดอร์เหมือนเดิมนะ หุยพี่โฟง ที่นี่เจ๋งมากเลยพี่โฟงมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยอ่ะ เฮ้ยไหนไหนไหนเขาเล่นกันยังไง
พี่โฟกต้องกล้าหาญ
มาลงมาเลย
แล้วก็
ว้าว ว้าย
น้องมันสนุกมากเลยอ่ะพี่พออยากเล่นอีกอ่ะ
ไปไปเล่นอีกอุ้ยมาม่าขอเล่นด้วยคนได้ปะ
โอเคครับเนี่ยนะ
พี่โฟกพี่โฟก
ป้ามันเล่นแล้วนะ
ดู ดูน้องน้องลงไปเล่นแล้วพี่โฟก ย เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
เธอเธอ
พอก็เล่นเป็นเหรอ
เป็นเล่นเล่น
เฟียสเล่นไหม พี่เฟียสพี่เฟียสลองเล่นไหมเอาเฟียสไม่กล้าเล่นนะ
เล่นอีก
เอาไปเลยเอ้ย พี่โฟกตามมาอีก ตรงนู้นก็มีของเล่นอีกนะ
เฮ้ยตรงนู้นก็มีชิงช้ามา
อยู่ที่เนี่ยเจ๋งมากเลยพี่โฟกเรานอนอยู่ที่นี่เลยดีกว่าป่ะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ โหชิงช้าแบบนี้เลยเหรอ อุ้ยเอา ไม่ได้แล้วเอางี้แล้วกันเดี๋ยวม้าจะถากพี่โป๊กไว้นะโป๊กพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยว้าวจับแน่นๆนะไวกิ้งนะ
ไว้
เฮ้ยเหมือนเรือไวกิ้งเลยฮู้ เอาสูงๆเปล่า
สูงเลย
จับแน่นๆนะ สูงพอไหม
อย่าง
ยังไม่สูงอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหมาม่าจะจัดการให้เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าว เป็นไงเป็นไงสูงพอป่ะเอาอีกป่ะ
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไปเลย สูงมากเพื่อนๆโอ้
ลองอีกดิ ยังไม่ถูกพอ
มันได้แค่นี้เหรอพี่ฟอง
มาเอาอีก
เอาอีกเหรอ เฮ้ย อุ้ยแรงมาก โอ้โห
ว้าว โอ้เป็นท่าบ้าน ก็เลยถึง
ทำไมอะครับพี่โฟก็ต้องเอาชนะความกลัวได้สู้สู้ สู้สู้
สู้สู้
สู้เปล่า
สู้สู้
เอาไฮไฟเลย เออเอามาป๊าป๊าส่งให้น้องหน่อย เอาเฮ้ย
เอาไปยาส่งเลย
เอาป๊าป๊าเอามาแล้ว มามา ไปเลยนะ เออ เอานะไปยังพร้อมไปยัง ไปเลย
เขาเขา
โอ้
เขามาแล้ว
เอาพี่พอจะปีนเป็นทาซานบ้างนะครับเพื่อนๆว้าวไปแล้วไปแล้ว เฟียสเฟียสปีนไหม อ่าเฟียสก็ปีนเหมือนกันเย้เย้ โอ้โหเอาแกว่งไปเลยนะ ว้าวโอ้โห ดูดิมีแต่คนเป็นลิงกันทั้งนั้นเลยเพื่อนๆว้าว ดีจังเลยอยู่ที่เนี่ยมีของเล่นให้พวกเราเล่นด้วยพี่เฟียสดีไหมพี่พอสดีไหม
ไม่
เอาไม่ดียังไงอะ
ไปต่อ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 เป็ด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 ก่อนไม่ไม่ได้
ต่อได้เปล่า มันต่อยังไงอะครับเนี่ย
ต่อต่อต่อ
พี่เฟียสต่อรางรถไฟหรือเปล่าครับ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเป็นท่าเรือหรือเปล่าครับ เฮ้ยพี่โพสเดินไปแล้วเหรอ ข้ามไปได้เปล่าว้าย ว้าย ไหนข้ามกลับมาสิพี่โฟก มาเลยมาเลยข้ามกลับมา ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆ <laughs> โอ้อ้าวเปียกเปล่า
เปียกอะต้องไปเปลี่ยนชุด
โอ้ มาดูดิฝั่งนี้มียักษ์ด้วยอุ้ยยักษ์กำลังนอนอาบแดดอุ้ยยักษ์ตัวใหญ่มากเลยพี่โฟก เจ้ายักษ์มันหิวหรือเปล่าระวังยักษ์มันกินพี่โฟกไปนะ
Oh no!
ว้าว หวาดเสียวเปล่า
วัววัว
โอ้น้องเฟียก็ยังกลัวอยู่ไม่เป็นไรเฟียไม่ต้องกลัวมีเฮียโฟกอยู่เป็นเพื่อนอยู่ครับ โอเคพี่โฟกตอนนี้เราก็มาถึงทางกลับบ้านพวกเราแล้วนะไปพี่โฟกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย